สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer นี่คือ Become A Legend เล่นเป็นผู้รักษาประตู EP ที่ 39 นะครับ เกมนี้ก็กลับมาเจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 36 นะครับ ก็ หลังจากที่เราเอาชนะเลสเตอร์มาได้ แล้วก็จะยังคงอยู่ในความขี้โม้แล้วก็เป็นประตูลุยๆกันต่อไปนะครับ ก็มันอาจจะไม่สมจริงในการออกไปแต่ว่า อันนี้เน้นขี้โม้แล้วก็เน้นแบบลุยๆนะฮะเจอกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับมิดเดิลสโบร ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับลิเวอร์พูลที่เขียนเริ่มเกมบาโลเตลลี่ให้ที่ไฮเดอร์สันลูคัส เลยว่าไออเลน กองหน้าวันนี้ของเราเป็นทางด้านโรเดสนะครับนาเตเดียลคลายครับ ลิเวอร์พูลได้ทำเกมขึ้นมาลูคัสคืนไปที่โจอาเลนขอบคุณสุดยอดแพทดีๆอย่างนี้จากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับผมเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 6.3 แล้วนะครับ เกมนี้หาซื้อได้จากที่ไหนครับซื้อได้จาก Steam ครับราคา 1,900 บาทแล้วก็ลง patch เสริมด้วยนะครับไม่งั้นจะมีแต่ทีม ที่ตาสโมสรไม่ครบหรือว่ายังไม่ได้อัปเดตเท่านั้นเองนะครับ ครับเพื่อนๆได้บอลแล้วก็จะออกไปลุยโอ้โหใจเย็นๆครับกลับมาก่อน ลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่ทีมอื่นๆใจเย็นๆครับ ผมจะเน้นขึ้นไปแอสซิสต์นะครับให้เพื่อนๆทำประตูให้ได้ในด้านหน้า ต้องระวังครับจังหวะลุยขึ้นมาครับสจวตดาวนิ่งได้บอลคืนกลับมาดิเลส ให้ที่ดาวนิ่งอีกครั้งนึงครับ คืนกลับมาให้เราด้วยครับ ไปง่ายๆเล่นง่ายๆครับอย่าจะไปขอบอลพร่ำเพรื่อครับมันจะเสียบอลได้ให้เพื่อนเขาค่อยๆครองไปนะครับ เราค่อยวิ่งหาตำแหน่งว่างครับ ขยับดีๆครับแล้วมันจะมีส่วนนะครับบอลอยู่ที่เฟนให้ไปทางซ้ายเติมมาอย่างนี้ครับไม่จ่ายมาอย่างนี้หลุดสวย เอาเลยครับตรงกลางมีพื้นที่ว่างอยู่ครับเราจ่ายมาอย่างนี้โอ้ย้อนหลังไปหน่อยเอ้ยยังได้อยู่หรือเปล่าเปิดให้ 1-0 เรียบร้อย ยิงยังไงครับดูแอสซิสต์ให้อย่างนี้มันต้องได้ครับโอ้ไปยิงออกครับโปรเดสเจ็บใจเหลือเกินครับ โอ้โหแต่ว่านี่คือนี่ครับการเติมเกมรุกของประตูคนนี้นะครับ ทักษะก็มีไม่มากครับแต่ skill ปากนี่สุดๆเลยครับ <laughs> ความกี่โม ครับนาตาเลียวคลายครับต้องถอยอยู่เดียวแล้วก่อนเขาได้บอลนะครับ เบียดแย่งไปเลยครับอย่าไปกลัวโอ้ยบาโลเตอรี่มาแล้วมีโอกาสจะยกล็อกยิงไม่ได้ครับกุติโยยังได้อยู่ ครับโยกเข้ามาตรงกลางโกดินโยให้ลูคัสแต่ช้าเลยครับ ครับเมสโบได้บอลโอ้โหคือกลับมาให้เรา เตะทิ้งไปก่อนเลยครับแบบนี้มันเสี่ยงครับมันเสี่ยงแต่ว่าเปิดบอลดี วางบอลแม่นยำอย่างกับโทนี่โครสนะฮะ ครับเติมเกมไปช่วยเพื่อนวิ่งหยอกๆไปก่อนครับเดี๋ยวหมดแรง กลับมาเพื่อนได้บอลครับต้องหาช่องให้ได้ ต้องลงมาช่วยครับแบบนี้ หาช่องให้อย่างนี้ครับ โอ้ใจติด สวยแล้วอุ้ยใจเย็นๆครับ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าตามไม่ทันตามไม่ทันใจเย็นครับเพื่อนๆใจเย็น นี่ครับให้วางมาให้ครับว่าเราอยู่พื้นที่โล่ง ฉีกว่างทางขวาจ่ายสวยครับเราวิ่งเติมขึ้นไป วิ่งเติมขึ้นไปครับ โอ้จิ้มได้เอาครับจิ้มได้แบบนี้มีโอกาสโยกเข้ามาเข้าซ้าย จริงเลยไหม <laughs> โอ้ความเร็วมันไม่ได้ครับ โอ้ฉีกมาฉีกมาฉีกมาต่อ โอ้โดนเสียบใจเย็นครับใจเย็น กระมงมาทางซ้ายโจเอลมาติฟ ลายเล่นกับมาติฟสไลด์ดักไว้ได้ ลายครั้งหนึ่ง <laughs> ตามไปรวบเขา โอ้โหครับจังหวะนี้ก็ตัดเกมนิดนึงครับ เนี่ยก็เสียบแล้วก็ยืนดูโดนเตือนครับโดนเตือน <laughs> ไปทำมีท่าไหนครับโอ้ย แบบนี้เลยครับ โอเคก็ตัดกำลังครับแม่เหลือ10คนครับลิเวอร์พูลไปให้ปฐมพยาบาลอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> เอาครับได้เปรียบแล้วตอนนี้ต้องบุกครับถ้าเราออกไปนี่เอาครับโอกาสอย่างนี้เป็นแผนของเราเอาครับลิเวอร์พูลเสียเปรียบอยู่1คนเฮ้ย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 อย่าทำอย่างนี้ <laughs> เอาขึ้นกลับมาครับเราได้เปรียบครับให้ทรีทเมนต์อยู่ฝั่งของ เอาทำไมส่งอย่างนี้ล่ะ ติดบล็อก โอเคพักได้โอ้โหจบครึ่งแรกเสมอ 0-0 ครับ มิดเดิลสโบรนี้แบบไม่ยอมยิงเขาเลยครับมันทีมมันเอื่อยมันเฉื่อยอะ เขี่ยมานี่เลยกันขอครับขอครับทำไมต้องส่งให้คนแรก สายครับเราจะช่วยเพื่อนทำชิงต่อไป ยังทรีทเมนต์อยู่หรือเปล่าอีกหนึ่งคน เปิดช่องเปิดให้นะครับ ดูครับจ่ายอย่างนี้ไม่ติดเขาอยู่ ใจเย็นๆครับ หาช่องดีกว่า อ้าวเขาเข้าทางเราหรือเปล่าเก็บได้ ส่ง เสีย ใจเย็นๆครับ โอ้โหเสียบดัก เสียบดักเลยเหรอ ใจเย็นๆอย่าให้เขาได้ เข้ากูดินโญ่หน่อย แสหน่อยแสหน่อย ใจเย็นครับขึ้นมาอยู่ด้านหน้าแล้วประตู นี่ทำชิ่งทำชิ่งทำชิ่ง ทำชิ่งทำชิ่งดีโอ้ย ส่งอะไรมาไม่รู้ โอ้ยน่าเสียดายครับแม่ก็บนที่แอนเดอร์สันลิเวอร์พูลทำขึ้นมาบ้าง ก็พากบ้างครับเดี๋ยวไปออกไปเล่นมากเดี๋ยวโดนยิงไกลครับ โอ้โหดึงหลอกพอดีลื่นล้ม โอ้โหลูคัส ฟาร์แกนให้มาครับ แอนเดอร์สัน โหมดนี้นี่คือเพื่อนๆมันไม่ช่วยทำมาหากินเลยนะ <laughs> ฟาร์แกนโอ้ไปเข้าวันต้องออกไปลุยครับไป assist ดีกว่า มันเกี่ยวกันเยอะครับ ได้ใจเย็นๆนะครับตามมา ต้องให้จับที่เราไม่งั้นงงนะครับครับจังหวะนี้ออกไปหรือเปล่า ยังได้อยู่ครับเปิดเข้ามาย้อนหลังพักอกได้อย่างนี้แล้ว skill แบบนี้ครับให้เพื่อนตรงกลางก็สักยิงทันทีโอ้โห 1-0 นี่เลยครับ assist ประตู assist โอ้โหเอ้าทำไมไม่วิ่งมากอดกับผมล่ะครับ ผมเป็นคนจ่ายให้คุณเลยครับคุณโรเดส โอ้นำลิเวอร์พูลนะครับ1-0มิงโยเล่มีงงครับ โอ้ดูวิ่งมาขอบอลจากไหนไม่รู้แต่ประตูเป็นคนจ่ายให้ครับ นี่พักอกโอ้โหมันพักอกจากโทนี่โครส โอ้ดูจ่ายบอลนี้ครับจ่ายให้แล้วยิงครับ assist อีกแล้วครับ1-0นี่ครับนี่ประตู assist ไม่ใช่จอมเหนียวจอมหนึบที่ไหนครับมันจอมจ่ายบอลนี่เองครับดีดูเพื่อนเปิดมาให้ครับ โอ้ดูพักอก slow motion โอ้ก็มาอยู่หน้าประตูอย่างนี้ครับ ก็ต้องให้เครดิตเขานิดนึงครับจ่ายให้เพื่อน มาอีกแล้วครับให้ดู moment นี้ครับหล่อเหลือเกิน โอ้โห โอเค 1-0 ครับเปลี่ยนตัวทันทีครับ ไม่ได้ส่งตัวรับลงมาส่งตัวรุกลงมานะครับ เอาละครับนำลิเวอร์พูลอยู่ 1-0 โจอันเล่น ลิเวอร์พูลต้องบุกแล้วครับ อันเล่นจ่ายให้กับโกดินโยโกดินโยเสียบอลขึ้นไปเติมเกมสิครับอย่างนี้ นำเราได้ใจนะครับ ไปเลยครับบุกไปแล้ว รอเพื่อนครับอยู่ด้านหลัง โอ้โหเล่นช้าเล่นช้า ถอยดีกว่าครับโกดินโยมันเก่งครับ เอาติดอีกแล้ว ไม่น่าวิ่งลงมาเลยครับเอาเลยครับเติมขึ้นมา เปิดได้ดี จ่ายมาโอ้โหถึงมือมิงโยเล่ กลับดีกว่าครับกลับดีกว่า เปิดมาที่นาธานีเอลคลายครับมงสกัดไปเข้าทางของโจเลนมาครับลูคัส ลิเวอร์พูลยังไม่บุกขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษนะครับแต่ว่ายังครองบอลในแดนของตัวเองอยู่ ฟานาแกน ฟานาการหรือฟานาแกนครับ โอ้โหไปแซะได้อย่างนี้เสียบอลครับขอครับใจเย็นๆจ่ายอย่างนี้มันหวาดเสียวนะครับแม่เล่นมา นี่ครับผู้รักษาประตูที่ออกไปช่วยเพื่อนๆครองเกมนะครับ โรเดสเก็บไม่ได้เอาระวังครับนาธานีเอลคลายด้วย เจอมาตีฟจนลุมสอง เอาตัวรอดไปได้ คือกับว่าครับซาโก้กูดินโยนี่ตัวแสบของลิเวอร์พูลเลยครับเอามาอย่างนี้ครับต้องออกไปช่วยเพื่อนๆขอครับขอ บอกให้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ นี่ครับส่งไปง่ายๆไปไกลๆเลยครับ ต่อบอลดีๆนะครับเดี๋ยวจะเติมเกมขึ้นไปยิงแล้วเพราะใกล้หมดเวลาแล้วครับไม่กลัว เปิดมาสวยงามมาก ให้ใครครับ ให้ใคร อีสไลด์ดักไว้ได้เราล็อกได้เองไหมได้เองเอ้าล็อกมาได้ครับจังหวะนี้โยกมาแล้วปั่นด้วยขวายิงเสาไกลโอ้จนคานโอ้โห แหม่เมื่อสักครู่ครับ ถ้าเข้านี่จะหล่อมากครับแต่ว่าตอนนี้ชนะไป1-0ครับ โอ้ ชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับจากแอสซิสต์ของเราความยอดเยี่ยมของประตูอยู่ที่ 6.5 ครับไม่เคยดูดีกว่านี้แล้ว <laughs> นี่ครับจบเกมครับแหมทำให้ชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0นะครับ EP ที่39ก็ผ่านไปได้ดีครับผมนี่คือความขี้โม้ต่อเนื่องนะครับอุ้ยต่อเนื่อง <laughs> ขี้โม้ต่อเนื่องครับไม่ใช่ต่อเนื่องโอ้ยขออภัยครับก็นี่เลยครับได้ลงเป็นตัวจริง แต่ว่าผมจะ skip ข้ามไปเพราะว่าผมจะไปชิง FA ครับกับแมนยูนะอันต่อไปไม่ใช่ FA ครับแต่จะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เดี๋ยว skip ข้ามตัวนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเจอกับแมนยูครับ ใน EP ที่40นะครับ มาเอ้ยไม่ใช่เป็น FA ครับครับ นี่รอบชิงแล้วครับเจอกับแมนยูนะครับ ได้ลงเป็นตัวจริงครับ save ไว้ก่อนครับ save ไว้ก่อน นี่เมมฟิสไว้เจอกันนะครับใน EP ที่40นะครับชิงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพนะครับผลงานดีอย่างนี้หล่อๆแบบนี้ก็ต้องยกให้เก่ง PC Gamer แล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณจริงๆครับสู้บริการครับแล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ